กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quartum JG นะครับวันนี้ผมพามาดู Ninja400 นะครับลูกค้ามาจัดระบบเบรกชุดหน้านะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สายถักนะครับจะเป็นแบรนด์ของสวิตหน้าทั้งระบบนะครับ แล้วก็ขาจับปั๊มล่างจะเป็นของแบรนด์ RSV นะครับพร้อมจับปั๊ม Nissin4Pot นะครับผมแบบเดเลนเมาส์แบบนี้เลยนะครับ ตัวปั๊มมีผ้าเบรกมาให้จากโรงงานนะครับผมเป็นสินค้าใหม่นะครับเบิกศูนย์ แล้วก็ปั๊มบนนะครับเป็นแบรนด์ RCB ลูกสูบ 17 มิลนะครับผมแบบก้านยาวแบบนี้เลยนะครับ ปั๊มเดิมนะครับจะเป็นแบบปั๊มตู้ปลานะครับผมสายที่เราจะเปลี่ยนจากสายสีดำแบบนี้นะครับผม หน้านะครับผมเปลี่ยนใหม่ทั้งเซ็ตนะครับผมแล้วก็ปั๊มนะครับจากจับหูแบบนี้ก็จะเป็นเรเดียนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งเสร็จกันเลยนะครับผมปั๊มบนนะครับผมติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันเบรกพร้อมสายเดินลงองศาเดิมนะครับผมปั๊มล่างพร้อมขาจับคลิปเปอร์ตรงรุ่นไม่ต้องแบ่งนะครับผมแล้วก็ไล่น็อตทองนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวปั๊มนะครับเพราะปั๊มเป็นสีดำนะครับถ้าใครที่สนใจชุดแบบนี้นะครับมาได้ที่ร้าน Zipper Biker นะครับ